คืออาจจะเกิดสงสัยขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำไปทำไม ตึกหลังนี้จะทำไปทำไมวัดนี้จะสร้างขึ้นมาทำไม ให้พยายามมองไปในทางให้เห็นความจริงว่าเพื่อจะสอนเรื่องนี้ วัดนี้ทั้งหมดเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะสอนเรื่องนี้ สอนเรื่องว่างเนี่ยสอนเรื่องว่างทุกวิถีทาง นี่คนที่ทำงานสร้างมันสร้างวัดนี้อยู่มันต้องหัดก่อนต้องเป็นคนเอาก่อนทำก่อนฝึกฝนก่อน ทำให้ได้ก่อน นี่ถ้าไม่มีงานทำมันไม่รู้นะ ไม่มีงานทำไม่มีทางจะวัดจิตใจของตัวเองนะ มันต้องทำอะไรลงไปชนิดที่มันเป็นการได้หรือเป็นการเสียอย่างใดอย่างหนึ่งทำลงไป แล้วพอมันจะได้หรือจะเสียขึ้นมาก็แล้วก็ ระวังจิตใจอย่าให้ไปตกเป็นทาสต้องการได้หรือการเสีย ทำอย่างนี้เรื่อยไป ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีจะจะเห็นธรรมะ จะมีธรรมะหรือจะถึงธรรมะ มันต้องมันต้องมีเดี๋ยวนี้มันต้องมีเรื่องได้เรื่องเสียแต่ยังมากนะ อย่าเป็นขี้ข้าไอ้เรื่องนี้มากนะเป็นแต่น้อยๆแล้วก็น้อยลงน้อยลง สิ่งอะไรตัดทอนได้ก็ตัดไปก่อนตัดไปก่อนตัดไปก่อน ทำงานด้วยจิตว่าง ผลงานที่ได้ยกให้ความว่าง ส่วนกินอาหารไปวันวันหนึ่งนะกินเศษทั้งความว่าง เราเมื่อเราทำให้ความว่างเรากินอาหารความว่างก็ใช้ก็ใช้ได้ ไม่ต้องมีตัวเรา